สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่เกม Sea of Thieves ผมไว้ครับ
พี่ค่ะ
มิคาส เฮ้ยจะเสียไปไหนเนี่ย
จะแหลมไปไหน
แค่มีเพื่อนแล้ว
อย่าเอาธรรมดาเอาธรรมดา
โอ้ยนี่เรามันโจรสลัดนะไม่ใช่โจรก่อยนะเราต้องเป็นโจรแบบเข้มขรึมหน่อยเสียงมันต้องแบบ
อะไร
นะ
อ่า
ก่อนอื่นที่จะไปเล่นวันนี้ขออธิบายเกมก่อนเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เกมนี้นะครับ Sea of Thieves เป็นเกมแนวโจรสลัดใครที่ชอบดูแบบว่า Pirate of the King Cap เฮ้ Pirate
เฮ้
of the King Man เฮ้
เฮ้
Pirate of the Caribbean เฮ้ถูกแล้ว
ถูกแล้วเออ
เฮ้
อะไรครับเนี่ย
มุกสดครับ
5 บาท 10 บาท
รอเล่น
ใครที่ชอบเล่นใครที่ชอบดูหนังหรือว่าชอบสไตล์โจรสลัดนะครับเกมนี้ตอบโจทย์อยู่แต่ว่าเนื้อเกมเนื้อหาเกมหรือว่าภาพ mood เกมจะเป็นเหมือนการ์ตูนเนาะแบบออกแนวการ์ตูนโจรสลัดออกยังไงครับมิกให้มิกอธิบายให้ฟังดีกว่ามิกเป็นคนชวนเล่นไป
ครับผมก็ตัวเกมก็จะประมาณว่าเราจะต้องล่องเรือไปล่าสมบัติซึ่งสมบัตินั้นมันก็จะมีพวกกระดาษ
อ่า อ่า
คอยบอกปริศนาว่าให้ตรงไปทางนี้ไปทางนั้นอาจจะมีขุมทรัพย์อยู่ที่มุมนี้อะไรประมาณนี้แต่ระหว่างทางมันจะมีพวก
อ่าฮะ อืม
monster พวกโครงกระดูกเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นกันเองที่แบบ
อืม
จะมาคอยแย่งสมบัติกัน
อ่า
ก็ประมาณนี้
เอาละฮะขอโปรโมทนิดนึงนะใครที่ Subscribe ช่องเราตอนนี้นะมีสติ๊กเกอร์ให้เล่นใน tier 1แล้วก็ถ้าเป็น tier 2เนี่ยจะมีกลุ่ม Discord ให้เข้าไปนะครับแล้วก็ใน Discord เนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้เล่นกันบางทีเราอาจจะเปิดเซิร์ฟเล่นเกมนู้นเกมนี้ก็เข้ามาร่วมเล่นกันได้นะครับเอาเลยนะ
โอเคไปเลย
โอเค
ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มีเพลงด้วยอ่ะเอาละกัปตัน
อ้าว เป็นบรรยากาศไงเพื่อบรรยากาศให้
อ๋อเอามาข้างนอกข้างนอกฉันขอมอบตำแหน่งนี้พ่อกัปตันให้กับนายมิกซ์
โอ้ ท้องทะเลที่แสนกว้างใหญ่และพวกนายได้ทำอะไรที่นี่
ก็มาช่วยกัปตันเดินเรือยังไงล่ะ
โอ้ได้เลยโอเคลูกเรือไว้อันนี้ลูกเรือบี และก็ลูกเรือ
วันนี้ครับ
มังเดี๋ยวเราจะต้องไปผจญภัยล่าสมบัติสู่ขอบโลกนะ
ได้เลยกัปตันกัปตันว่าไงผมว่างั้น
แต่ก่อนอื่นเราจะต้องรีบไปกลางเรือก่อนที่ฝนจะตกนะเมฆเริ่มครึ้มแล้วข้างหน้าเนี่ย ไปกัน
โอ้โหโคตรชอบเลยดีดีดีเล่นเพลงมาด้วย <laughs> การมหาสมบัติครั้งนี้ข้าจะต้องเอาของสมบัติและเงินกลับไปให้ได้เพื่อลูกหลานของข้าเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังของข้า
ใช่ ใช่
และทุกคนจะต้องร่ำรวย
ใช่ กัปตันของเราได้
อืม
เก่งกาจ
อืม
เหลือไข่
เอ้ ยไปทำอะไรตรงโน้นนะเรือตรงนี้ ฮัลโหล
<laughs> เดี๋ยวนะ
เรืออยู่ตรงนี้
แป๊บนึงกัปตันหาเสบียงอยู่หาเสบียงอยู่
โอเคเร็วๆด้วยฝนจะตกแล้ว
โอเคโอเค ไปบีมานี่ของนี้เต็มเลย กัปตัน
เนี่ย
พอแล้วพร้อม
ไปเราต้องข้ามไป ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นมาตามมาไปลงมาเลย
ลุย
พร้อมพร้อมพร้อมยังไงกัปตันมาแล้ว
คุณมีราศีเป็นกัปตันมากค่ะ
มารวมกันที่ห้องกัปตัน
ว้าว
คุณมังไปกัปตันมัง เขาไม่มาอีก
ปังโอ้ย
มาแล้ว
ยิงทำไม
เดี๋ยวยิงเลยเดี๋ยวยิงเลย
ภารกิจตามหาทองและระยับ FW ที่ได้มาพีไม่ต้องยากุสมดา
วันนี้ กำลังหาเกาะรูปหัวใจอยู่ฮะ
นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว ใช่ดีไหม
ใช่ใช่กัปตันใช่ผมพร้อมบังคับพังงาแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวกัปตันจะเปิดให้
อ้าวประกันตรงให้ผมบังคับพังงาไหม
อ๋อจะขับเองใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่กัปตันลืม
ผมบังคับพังงาแล้วเต็มตัวเข้าที่
กลางใบเรือ เดี๋ยวกัปตันกลางใบเรือให้
มังกลางใบเรือสิ
ถอนสมอพร้อม
อ๋อมังถอนสมออยู่
ถอนสมออยู่
อ๋อ ได้กัปตันกำลังทำให้กัปตัน
ดีมากกัปตันดีมาก
กัปตันทำทุกอย่างแล้วตอนนี้
เราหาเกาะเป็นรูปอะไรอ่ะ
โอ้เขาเจอกันแล้ว กัปตันสั่งมาเลย
โอเคตรงไปข้างหน้าไม่มีอะไร
กัปตันยังไม่ได้ reload กระสุนที่ปืนใหญ่เลยอ่ะ
reload เรียบร้อยแล้วกัปตันบีทำหมดแล้วไม่ใช่ลูกเรือบีทำหมดแล้ว
เราจะเดินทางไปด้วยกัน
เอาเหรอโอเค
เราสี่คนเดินทางด้วยกันด้วยกันสารดานเราจะเจอสมบัติและเราก็เอามาเสวยสุข
โจโจ
เราจะไปช้อปปิ้งกินข้าวดูหนัง
ถามจริง ได้ฝึกมาปะเนี่ย
อีก50 เมตรใกล้ถึงแล้ว50 เมตรใกล้ถึงเตรียมปลด
โอเค เต รียมฉกใบเรือเตรียมขึ้นใบเรือ
ทอดสมอเพื่อหยุดเรือ
อย่าเพิ่งเอาใบเรือขึ้นก่อน
เลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย
โอเคเลี้ยวขวาเต็มกำลัง
ขวานิดนึงขวานิดนึงโอเคทิ้งใบเรือไป
ใบเรือขึ้นเสร็จแล้ว
ทิ้งสมอเรือ
ทิ้งสมอ
ทิ้งใบเรือเลยเหรอ
<laughs> ทิ้งสมอพอ โอเค
โอเคลง
ทหารกลับก่อน
อ๋อ นั่นน่ะดิ
กัปตันผมกลัวน้ำทะเลมากเลย
จอดเร็วจอดไกลเกิน
จอดไกลจัดเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวมองใต้ท้องทะเลไว้
โอ้ข้าเพิ่งดูซีบีดมาด้วย เอาละหาสมบัติกันเถอะ
โอเคระหว่างนี้ทุกคนต้องดูแผนที่นะแผนที่มันจะบอกตัวเอกอะซึ่งมันจะบอกว่าสมบัติมันอยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ยโอเคเจอสมบัติแล้วเจอพิกัดมาแล้ว โอเคตรงนี้แหละขุดเลย ขุดไปขุดไปจบขี้เกียจตอนยาวเนี่ยขุดไป
ได้แล้วได้แล้ว ข้าได้หีบมาแล้วกัปตันทำไงต่อ
โอเค ระหว่างแบกขึ้นเรือ
โอเค
สรุปนี่เป็นกัปตันใช่ไหมเนี่ยทำไมถึงขอเนี่ย
โอ้ว่ายน้ำเก่งจังเลย
เฮ้ยคุณไว้ครับมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ใต้น้ำคุณไว้
ถือหีบอยู่ก็ว่ายน้ำได้ ฮะ
ช่างมัน
ตัวอะไร
ผมมาแล้วผมถอยกลับไม่ได้แล้ว
ไม่กลัวเลย
ผมถอยกลับไม่ได้แล้วถ้ากัดก็กัดเลยมาเลย
ระวังฉลามนะ
ข
มันจะงับคุณ
อเสียงเพลงด้วยขอ
แต่ผมไม่ชอบคนงับ
เสียงคนร้องด้วย โอ้ย จะเอาให้ได้เลยเว้ย
เป็นของกัปตันเองอันนี้สมบัติกัปตันนะห้ามมายุ่ง
วางไงกัปตันวางไม่เป็นอ่ะ
นั่นแหละดิมาไง โอเค มันเปิดไม่ได้ต้องเอาสมบัตินี้ไปขาย
เอาเหรอเอาไปกลับเลยกัปตัน
โอเคระหว่างนี้เราก็เดี๋ยวนะอ่ะกลับ ไปที่เกาะเดิม
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
ให้ไปที่
เพลงหน่อยเพลง
ได้ เอาแบบ
ร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วยอ่ะมีเนื้อด้วย
มีเนื้อร้องได้ป่ะ ความสุขสบายสุขสบายพวกเราได้ทองมาดึงกองแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ ไปด้วยกัน เราไปด้วยกัน หากว่าเราไปด้วยกัน หากว่าเราไปเราไปไปเราไป ด้วยกัน
โหเนื้อเพลงมันอยู่แค่นั้นอ่ะ
คือมายืนฟังทำไมเนี่ย
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วโอเคเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย
ขวาเหรอโอเค
ไปเลี้ยวซ้ายหน่อยผู้ผิดซ้าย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 ไม่ใช่ขวาอย่าขวาหน่อยไปซ้าย
โอ้โหกัปตันกัปตัน
โอเค
เอาระหว่างนี้
โอ้เซเลย
แบกสมบัติไปขายมา เอาลูกเรือบีหายไปไหนแล้ว
นี่ไงกัปตัน
น่าจะร้องเพลงอยู่บนรถป่ะ
มัน
กัปตัน
ไอ้บนเรือป่ะ
ทางขึ้นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมาขึ้นอะไรตรงนี้เนี่ย
กัปตันดูนี่ดิ อ้าว
เออ
อ้าว
อ้าวหายไปแล้ว
ลูกเรือพี่ให้ออกจากกลุ่มลูกเรือของคุณเอ้า
อ้าว
สวัสดีทุก
เอ้
เออ
คน
ยมาแล้วเหรอ
บัดดี้
มาแล้ว
กว่าจะมาได้นะเช้าเลยเนี่ย
พวกเจ้าคงลำบากสินะที่ไม่มีข้าอยู่น่ะ
โอ้โหสบายเลยอะ
รีบขึ้นมาก่อนนะ
โอ้
สบายเลย
อ้าวทำไมรีบตอบอย่างนั้นเลยล่ะ
สบายจัดอะ
รีบดิ
เดี๋ยวจะเอาสมบัติไปขายแล้วเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดคุณภาพชีวิตของเรานะ
ฮัลโหลได้ยินใช่ป่ะ ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
ไปได้ยินได้ยินได้ยินไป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 
ได้ยิน คุณถือไม้จะลูกเรือไว้จะถือไม้ลูกถือไม้ทำไมเนี่ยจะตีหัวใครเนี่ย
อ๋อ ไม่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 
อะไร
เย้ ไงต่อ
ได้แล้ว
เอาละในระหว่างนี้ก่อนที่เราจะเดินทางนะเราไปแต่งตัวกันก่อนเพราะดูทุกคนแต่ละคนเนี่ย ไม่ค่อยดีนะไปตามมา
อืมจริงจริง
เห็นด้วย
โอเคเย็นเนาะ
อยากใส่แฟชั่น
เป็นยังอ่ะ
เปลี่ยนละ
โอเค
ว้าว
เท่ป่ะเท่ป่ะ
เทพะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้เอวลอยเชียวนะ เทพะ วัดตัวเองเทพะ
<laughs> น่าเกลียด
เอาละทุกคนพร้อมไหม
เตือน
ไป
เดิน อ่ะเราไปลุยภารกิจต่อกันไหม
ไป
โอเคตอนนี้ภารกิจเราพร้อม เสบียงเราไม่ต้องเติมเยอะมากเพราะว่าข้างหน้าเรือเรามีไม่ใช้เยอะ
เห็นกันอยู่หยกหยกอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะพวกเขาสองคนไปไหนกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่
ทำอะไรกัน
เฮ้ยอยู่นี่
ทำอะไร อยู่นี่
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
อะไรเนี่ย
อยู่นั่นเหรอ
ทำไมมันตัว ทำไมไปทำอะไรอ่ะ
เออเป็นอะไร
โอ้
แล้วพวก
กันอ่ะ
คิดว่าตายแล้ว
เองหายไปแล้วไอ้นี่
หายอะไรกันอยู่ตรงเนี้ย
นึกว่าตายกันไปกันแล้วอ่ะ
นี่ไม่ได้ไป
โอ้อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก
เออทำไมไม่บอกอ่ะ
ฮัลโหล
มา
จะรู้ไหมอ่ะ
ตอนนี้เราได้เปลี่ยนสีธงเรือของเราเป็นสีแดงแล้วนะ
สวย
เย้
หน้าที่กัปตันเก็บสมอเรือสุดยอดเลย
ช่วยหน่อย
ก็ผมก็หันพังงาให้ไงกัปตัน มันมีดนตรีในหัวใจจริงๆเลยเนาะ ไปไหนกัปตันไปทิศไหน
ลูกเรือบีกลางไปเรือไปที่ W
กลางไปเลยอันนี้เหรอ
ลูกเรือบีไปทำอาหารได้ไหม ข้างล่างมีที่ทำอาหารทำอาหารเผื่อไว้
ได้
ไปคนละเกาะไปซ้ายไปซ้ายหลบหลบ
นี่ นี่นี่
งั้นหลบหลบเกาะนี้ไปก่อนแล้วกัน
นี่ นี่
โหท่านบอกให้ซ้ายก็ซ้ายเลยเกือบแล้วเมื่อกี้หันยับเลย
ปลิงปลิงปลิง ปลิง
โอเคบอกผิดบอกผิดโทษที
ปิงอะไร
เห็นปิงปะปลิงเนี่ย
ไม่เห็นถอยไปหน่อยไม่เห็นอ๋ออี
ยึกยื้อยึกยื้อเลยแหละ
<laughs> แย่
หันเรือไปซ้ายเลยซ้ายยาวซ้ายยาว อุ้ยเหมือนฝนจะตกเหรอ
ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
โอ้
หุย
ฝนตกแล้ว
ข้างหน้ามันเป็นมรสุมหรือเปล่าน่ะ
ระวังด้วย
โอ้ยน่ากลัวมากเลยมองอะไรไม่เห็นเลยกัปตัน
โอเคระหว่างนี้ตรงไปตรงไปเลยไม่
ตรงเลยนะ
เส้นตรงเส้นตรง ไม่ต้องเลี้ยวเดี๋ยวพอใกล้ถึงเกาะเดี๋ยวบอก
โอเค ตอนนี้เขาคุมพังงายากมากกัปตันมันซ้ายขวาซ้ายขวาไปหมดเลยอ่ะมันไม่อยู่กับที่เลยอ่ะ
ข้างหน้ามันมีลม
อุ้ย
มีเกาะนะ
โหพังงา
ลมมันเปลี่ยนทิศตลอดเลย
ต้องบังคับพังงาตลอดอ่ะท่าน
โอเค โอเคกำลังคุมกำลังคุม
โอ้โหตอนนี้เข็มทิศมั่วไปหมดเลย
ลมเปลี่ยนทิศ
เรือได้รับความเสียหายซ่อมเรือหน่อย
ขวายาวขวายาว
ขวายาวขวายาวโอเคโอเคมันหนืดมากมันหนืดมากตอนนี้คลื่นมันแรง
ขวายาวขวายาวโอ้โหข้างหน้ามี
ขวายาวโอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
เฮ้ย
เฮ้
ฟ้า
ไฟไหม้
ย
แปลวน้ำแปลวน้ำ
ทิ้งสมอเรือหน่อยใครก็ได้จะถึงเกาะแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลี้ยวได้เลี้ยวได้
เอาใบขึ้นเอาใบขึ้นเอาใบขึ้น
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
เอาใบขึ้นดิ เรียบร้อยท่านขึ้
โอ้
<laughs> นบกเลยทีนี้
ย
เรียบร้อย
ทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรขับได้ขับได้เดี๋ยวมันจะเลี้ยวเอง
โอเคโอเค
ระหว่างนี้ไปซ่อมเรือโอ้เรือแล้วนี่มันสู้ชีวิตจริงๆเลย
เรียบร้อย
แบงไหนกัปตันว่ามา
เรือปกติดี
ไปต่อไปต่อเลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อยนะ ซ้ายยาวเลยซ้ายยาวๆเลย
โอเคซ้ายยาวซ้ายยาว ครบซ้ายแล้วกัปตันยังไงต่อคลื่นเริ่มเบาแล้วกัปตันพังงาบังคับง่ายขึ้นแล้ว
โอเคสวย โอเค บนเกาะนี้จะมีสมบัติอยู่ที่ ปลายหวีด้านขวา
ปลายหวีด้านขวาเหรอไหนกัปตัน ดูให้หน่อยสิ
มันจะอยู่ข้างๆโขดหินหน่อยๆรู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าลองขุดตรงนี้สิคิดว่าน่าจะตรงนี้นะ
เฮ้ยใช่กัปตันใช่
อุ้ยสีเกาะเริ่มไอ้สี
ว้าว
สมบัติเริ่มดี ได้มา 2,000
ได้แล้วกัปตัน
โอเคไปขึ้นเรือเดี๋ยวไปลุยสมบัติอันต่อไปโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ไปทิศ เดี๋ยวนะทิศ ไหนวะ ทิศ E ทิศ E
รับทราบ
E แล้วก็ตรงยาวไปเลย
เขาทะเลอันกว้างใหญ่ พวกเขาทั้งสี่คน กำลังมุ่งหน้าไปยังสมบัติ
สมบัติได้แล้วกำลังเอาสมบัติไปขายยังครับ
ไม่รู้ว่า อ๋อเขากำลังเอาสมบัติ ที่ได้นั้นไปขาย
สวยตรงไปเลย
พวกเขาออกมาจนภัย โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นเขาได้
ระหว่างนี้ตรงไปเลยไม่ต้องมีไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องเร่งความเร็วข้างหลังด้วย
ใครอยากฟังเพลง เกินปุยมุ้ย
ได้
พร้อมเต้นแล้วพร้อมเต้นแล้ว
ปุยมุยทำแบบนี้เกินปุยมุยทำแบบนี้เกินปุยเกินปุย ทำแบบนี้เกินปุยมุย
ลงตะลิง
ให้เป็นเพื่อนคุยไหนบอกให้เป็นเพื่อนคุยทำแบบนี้เกินปุยมุยปุย
ลงตะลิงไป
ปุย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 
ชนอะไรเนี่ย
กัปตัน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  อะไรอะไร
มันไม่มีอะไรแต่ทำไมมันเหมือนชนอะไรบางอย่างอะ
อุ้ยฟ้าผ่ากัปตัน
โอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ยังไงกัปตันกัปตันตอนนี้มั่วไปหมดแล้ว กัปตันคลื่นแรงคลื่นแรง
ระวังชนระวังชนด้านหน้ามีโขดหินอยู่
โอ้ยน้ำรั่ว น้ำรั่วน้ำรั่ว
กัปตัน ใบเรือหันไปทางไหนไม่รู้กัปตันไปทางทิศไหนนะ
อี
โอเคโอเคตอนนี้เข็มทิศมั่วไปหมดเลยมันเหมือนกับว่าคลื่นมันแรงเกินอ่ะ
ตอนนี้
มังมาช่วยตักน้ำหน่อยเรือรั่วเรือรั่ว
โอเคโอเคโอเคกำลังไปกำลังไปกัปตัน
อุ้ยเรือรั่ว
โอ้ยข้างหน้าผมมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ็นเอ็นเอ็น
ตอนนี้คลื่นเริ่มสงบแล้วมั้ง เรากำลังขับเรือเข้าคลื่น
ข้างล่างน้ำหมดแล้ว
เรากำลังขับเรือเข้าคลื่น
เลย เฮ้ยเลยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามันจะชนเกาะขวาหน่อยขวาหน่อย
โอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ชนแน่ชนแน่
กัปตัน กัปตัน แย่แล้วโอเค
โอเค โอ้เบรกทัน
สวยสวย คืนคืนคืนดึงสมอเรือขึ้น
โอเคเลยก่อนนี้ไปด้านซ้ายนะ
โอ
พวก้เรา
โอ้
มาชุมนุม
เนเน
ลม
ประชุม
เน
ละป่าชมใจรัก
ใจ รัก สมัคร
จะมา
สมา
ปากกา
น
จะมา
อร่อย
จมน้ำ
ตัวกิน
กัปตัน กัปตันทิ้งสมอเรือกัปตันจมน้ำ
กัปตันเมา
นี่สมองแล้ว
ทิ้งสมอเรือกัปตันจมน้ำ
กัปตันเมา ไม่เป็นไรไปเลย
กัปตัน
กัปตันบอกแล้วอย่าดื่มน้ำส้วม
กัปตันว่ายมา
กัปตันกลับมา
กัปตันอ้วกกัปตันอ้วกแตกแล้วตอนนี้
กัปตันเร็วๆทิ้งสมอเรือรออยู่
ชีวิตของกัปตัน เขากำลัง ว่ายน้ำสวนกระแสมาหาเรา
ไหวไม่ไหว
ไม่รู้ว่า กัปตันที่เขาได้ทำการเลือกนั้น เขาเลือกถูกแล้วหรือเปล่า บางทีก็คุ้นคิดแล้วคิดอีก
ฟังอยู่
กัปตันไม่ไหวแล้ว
กำลังได้เลยบิวกำลังได้ต่อ
แต่ตอนนี้กัปตันหายไปไหนไม่รู้ มีแววว่าเขาจะไม่ถึงเรือของเรา พายุโหมกระหน่ำ และข้าศึกที่กำลังรออยู่
กัปตัน กัปตัน
เขาเป็นนักล่า
ยังไม่ตาย
เอ้า
ยังเยอะ
กัปตันอยู่กัปตันอยู่เอาเพลงดีๆเอาเพลงแบบว่า ความรุ่งเรืองอะความเจริญอะไรเงี้ย
เออเออกัปตันของเรา
เอาละมา
โย
กำลังมาแล้ว
แล้วเอ้
กัปตันของเรามาถึงแล้ว
ย
เอาล่ะหน้าที่ของท่านก็คือควบคุมเรือใบนี้
วันที่ชาติและองค์ราชา
โอ้ไปจบไปเลยไปเลยไปเลย
มวลประชา
เดี๋ยวตรงไปตรงไปยาวไป โอเคถึงแล้วเดี๋ยวจะทิ้งสมอเรือแล้ว3
ถึงยัง
2 1
Yeah ขึ้นบกไปเลย
ก็สวยมากเลย
<laughs> ขึ้นบกไปเลยกัปตันโอ้โหแตกวะเนี่ยแตกวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน ไม่เป็นไรชนนิดหน่อยชนนิด
อ๋อ ไม่
น้ำ
หน่อย
เป็นไรไม่เป็นไร
รั่วน้ำรั่วน้ำ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่
ไม่นิดหน่อยแล้ว
รั่ว
เป็นไร
ไม่นิดหน่อยแล้ว
กัปตันบอกไม่เป็นไรกัปตันบอกไม่เป็นไร
น้ำรั่วน้ำรั่ว
กัปตันบอกไม่เป็นไรชิวไว้ชิวไว้นั่งเฉย
โอเคโอเคไม่เป็นไร กัปตันก็จอดตื้นไปนะบางทีอ่ะ
เอาสมบัติไปขายสมบัติอยู่ไหน
มากัปตันมาแล้วผมทิ้งมาแล้ว
โอเค
ขายตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้
จริง
เดี๋ยวเราไปปักธงข้างบนนะแป๊บหนึ่ง
ปักแม่กัปตัน
เพื่อเป็นสิริมงคลในการออกเดินทาง
อ๋อโอเค
แข่งปีนกันต้อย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 กันเลย
ๆ กับกับข้าวกับข้าวข้าวกับข้าว
<laughs>
ปลาดุกปลาดุกฟูปลาดุกฟู
หมดเลยมูดกัปตันผมหมดเลยเจออย่างเงี้ย
หิวเลยครับ
เราเอาเป็นธงโจรสลัดหรือว่าเอาเป็นธงไหนดี
เอาเป็นธงโจรสลัดว้าว
ไอติมวอ
นี่คือจุดเริ่ม
ยัง
ลครับไอติมวอล
ต้นของโจรสลัดทั้งสี่ไอ้ที่บอกอะไรครับ
ไอติมครับไอติม
ไอ้บ้า ไม่ใช่
อ๋อ
กับข้าวกับข้าวมาแล้วกับข้าว
ไอติมครับไอติมเย็นๆ
กับข้าวมาแล้ว
มันจะมาพร้อม
ครับ
กับข้าวผักผลไม้
กันทำไมเนี่ย
เสียหมดเรือตัวเรือแบ็คโฮกู
พอแล้ว
ไอติมเย็นๆไอติมเย็นๆ
ไปลงไป
เจอเจอเจอ
เฮ้
เจอ
เฮ้
เจอเจอ
เฮ้ เฮ้
เจอ
เฮ้
เจอ
เฮ้
เจอเจอเออเออ
อ่า ดาดาดา
ไปขวาอีกหน่อยขวาอีกหน่อย
โอ้ยเกาะข้างหน้าเกาะข้างหน้าเกาะ
ขวาหน่อยขวาหน่อยมันไม่ใช่ก่อนนี้
โอ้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 
หยุดเพลงก่อนหยุดเพลงก่อนหนึ่งเดี๋ยวเลี้ยวเรือก่อน
ขวาหน่อย
อืม
แล้วจะเจอแก้วเห็นไหม
เฮ้ย อ่ะเย่อ่ะ
อืม
เจ้าเออ เราขาดกองอ่ะเราขาดกองอ่ะ
ทำไม พวกเราถึงมาแถวนี้กันอยู่ทำไม
มาชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อย
พวกเรา
ชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อย
กำลังเดินหน้าไปไกลแสนไกลเพื่อหาสมบัติมาให้เพื่อความร่ำรวยแต่งตัวสวยงาม โคตรขี้เมาเลย พวกเราจะไปหาสมบัติที่เกาะต่อไปมีกัปตันชื่อมิกมีลูกเรือชื่อบีและลูกเรือชื่อ
โจมตีไปเล
โย่
มังชื่อไว้พวกเราสี่ค
ย โจรสลัดมาสักพักแม่ตีหัว
ใช่แล้ว
น
สี่คน
อย่างนี้ ไม่ได้เมานะเมาเรือ
อันนี้คือเกาะสุดท้ายของเราที่เรากำลังจะไป ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดในครั้งนี้
โอ้ยคลื่นแรงคลื่นแรง คลื่นแรงท้องเรืออาจจะมีความเสียหายได้เตรียมตัวดูกันด้วย
ขณะนี้คลื่นแรงมากนะครับใครที่ใช้
โอเคโอเค
4G 5G อยู่รีบใช้นะครับผมก่อนที่คลื่นจะหมดนะครับ
<laughs> คนละคลื่นไอ้บ้าถอดล่างฟังสัญญาณ5 4 3 2 1ทิ้ง บ
ทิ้งแล้วคุรับ
ก
เฮ้ยมี
เฮ้ยมีผีด้วยเมื่อกี้
ไหน
เฮ้ยผี
คลิกขวาคลิกขวา
อ๋อ
แต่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 
โอ้โห
มีงู
มีเพลงให้ด้วยมีเพลงให้ด้วย
เอาเนื้องูไปทำเป็นอาหารด้วย
ไหนครับตามตรงไหนครับว่ามา แก
ต้องมีคนขุดต้องมีคนขุด
อุ้ย
แกจำอย่างนี้ไม่ได้เลยแก
โดนอะไรอ่ะ
ต้องเจอโจรสลัดอีกแล้ว
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ไก่ทอดค่ะไก่ทอด
จะว่าไปเราสมบัติมาอยู่ใช่ไหมไม่ได้ลืมใช่ไหม
เอามาเอามาเอามา
ไก่ทอดไหมจ้าไก่ทอด
โอเค
ไม่เอาไก่ทอดไม่กิน
ได้ตรงเดี๋ยวเบรกให้เดี๋ยวเบรกให้เลี้ยวขวาหน่อยหน่อย เดี๋ยวตรงไปตรงไป
โอเค เอาสมบัติไปขายกัน
ภารกิจหลังๆมันจะเริ่มยากขึ้นเริ่มจะมีปริศนามีให้ไปตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็คำใบ้
งั้นวันนี้พวกเราไปพักกันก่อนไหมกัปตันรู้สึกว่าเหนื่อยกับการเดินเรือมากเลยอ่ะ
โอเค อ่ะแล้ว บีหายไปไหนเนี่ย
อยู่บนเรือกัปตันหลับสลบไปแล้ว
ทอดไก่อยู่จ้า
โอเค
เขายังทอดไก่อยู่
งั้นเอาไว้มาลุยกันต่อไหมกัปตันผมรู้สึกสนุกมากเลยนะ ว่าวันนี้ต้องไปนอนกันก่อนแล้วล่ะ
โอเคได้ ขอให้ทุกคนมารวมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจากลากันตรงนี้
กัปตันอยู่ไหนอ๋อ
ช่วยจุดไฟด้วยจุดไฟด้วย
ได้ครับ
โอเคก็ดีมากเลยในวันนี้ที่เราได้ไปล่าสมบัติมาเดี๋ยวไว้ภารกิจหน้าจะไปล่าสมบัติที่ใหญ่กว่านี้นะสุดขอบโลกไปเลยนะ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับลูกเรือครับรู้สึกไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะรู้สึกกัปตันที่เป็นกัปตันมากเลย
ผมรู้สึกว่า ใช่ชีวิตผมมีค่าขึ้นเยอะเลย
ไม่ว่าจะค่าบ้านค่ารถค่านู่น
ค่า
ค่าน้ำ
ค่านี่
แอร์ค่าไฟค่าน้ำค่ากางเกงค่าเสื้อค่ารองเท้าเอาละครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะยังไงเดี๋ยวไปตัดลงย้อนหลังแล้วก็ ถ้าอยากดูอีกนะครับฝากคอมเมนต์กันใต้คลิปนะคลิปนี้เดี๋ยวลงให้ดูย้อนหลังนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันถึงทุกวันนี้นะครับมีเวลาว่างก็มาดูกันได้นะครับยังพวกเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไว้บีมิกซ์มังช่วงนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้ของเรา4คนนะครับ เจอกันครับทุกคนครับบ๊ายบาย
<laughs>